หนึ่งเคล็ดลับ เพื่อเจอรักแท้ นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ ต้องการความรัก เพราะความรัก ทำให้ สดใส สบายใจ มีชีวิตชีวา มีความสุข แล้วก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่ นะครับ บางคน บอกว่ารักแท้ ไม่มีจริง บางคนก็ต้องการรักแท้บางคนก็ตามหารักแท้ นะครับ ไม่ว่าคุณจะ ต้องการหรือตามหาไม่เจอ นะครับ อยากรู้ไหม ว่ารักแท้ อยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้ ตามผมมาตามผมมานะครับ รักแท้นะครับจะอยู่ใน หัวของคุณ นะครับ เออในหัวของคุณนั้น ถ้าหากมี โกรธ เกลียด กลัว แก้แค้น งมงาย อิจฉา หึงหวง เบื่อ บ่น เซ็ง เศร้า อีกเยอะแยะมากมาย นะครับเป็นความคิดทางด้านลบที่อยู่ในหัวของคุณนะครับ แล้วคุณจะทำยังไงเอา ผม จะพูดให้เห็นภาพในสมองของคุณเลยนะครับ จะยกตัวอย่าง นะครับ สมมุติว่า คุณ อยู่ในโลกใบนี้คนเดียว นะครับ การที่คุณอยู่ในโลกใบนี้คนเดียวนั้นนะครับแน่นอนคุณจะอยู่กับ สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์พวกต้นไม้นะครับ ก้อนหินลำธารก็แล้วแต่นะครับคุณจะมีความสุขเพราะคุณไม่มี ความคิดลบ ในสมองของคุณ นะครับ และทีนี้ คุณจะมีความสุข อยู่คนเดียว นะครับ แต่บังเอิญนะครับ มี หนุ่มหล่อหรือสาวสวยนะครับ มาจากโลกอื่น นะครับมาเจอกับคุณ แล้ว อยู่ด้วยกับคุณ นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณ มีความคิดลบ นะครับ จะทำให้หนุ่มหล่อหรือสาวสวยนั้น จากคุณไป นะครับไปยัง โลกของเขาที่เขา อยู่นะครับ เก็ตเปล่า โอเค ทีนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับที่จะทำให้ คุณนั้นเจอ รักแท้นะครับ ในโลกความเป็นจริงนะครับ คุณ อยู่กับตัวเอง คนเดียว หรือ อยู่ด้วยกันสองคน หรืออยู่ด้วยกันหลายๆคน ใช่ไหมครับ คุณต้องใช้วิชา อยู่คนเดียว ไม่ว่าจะอยู่ กับตัวเอง หรืออยู่กับ คนพิเศษ หรืออยู่กับ คนทั่วไปนะครับ คุณต้องใช้วิชาอยู่คนเดียว วิชาอยู่คนเดียวก็คือไม่มีความคิด ลบ ในสมองของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากเจอรักแท้นะครับ คุณต้องใช้เคล็ดลับก็คือวิชาอยู่คนเดียวนะครับ การที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราเจอ เหตุการณ์ต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ นั่นคือบททดสอบอารมณ์ของคุณนะครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ โอเค ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยนะครับ สอนจิตวิญญาณ การใช้ชีวิต แล้วก็ธุรกิจออนไลน์ นะครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ